ค่ะลัคนาราศีพิจิกนะคะ เหมือนเดิมค่ะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะคะว่าในรูปแบบดวงพลังงานโดยรวมนะแต่ถ้าเป็นพลังงานตรงกับท่านใดเนี่ยท่านก็ลองปรับสมดุลกับชีวิตของคุณดูนะคะ ชาวโสดบางท่านบางพลังงานเนาะเนี่ยคุณได้ The Fool คุณมีพลังงานเหมือนกับว่าโสดสวยหล่อมาเนาะเหมือนกับว่าเจอใครก็ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าที่ควรนะคะ คุณก็คิดว่าเอ๊ะแล้วเดือนนี้จะมีไหมนะใช่ไหมคะ คุณมีพลังงาน The Lovers นะคะ จะมีในช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ คุณก็ปังอีกแล้วนะคะ จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ย หลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะคะทำให้คุณค่อนข้างตัดสินใจยากนิดนึงนะคะ ชาวโสดแหมเสน่ห์แรงอีกแล้วนะคะเนี่ยคุณได้ลักษณะแบบ Page of Pentacles ด้วยนะคะ ก็ทั้งคุณเนี่ยนะคะ คุณก็มีความคิดที่ว่า ตัวตนของคุณเองชาวราศีพิจิกคุณก็อยากจะมีความรักที่เหมือนจับต้องได้นะเป็นความรักที่แบบว่าไม่ฉับฉวย ถ้าเป็นความรักมาเล่นๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคุณก็อาจจะไม่ได้สนใจ แต่ครั้งเนี้ยนะคุณก็จะมีอายุน้อยกว่านะที่ดูจริงใจเข้ามาแล้วก็ Page of Swords ลักษณะก็อายุน้อยกว่าอีกนะคะ จะลักษณะแบบพูดตรงๆ อารมณ์ร้อนนิดๆนะคะ แล้วก็อาจเป็นไปได้ว่าเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจด้วยนะคะ เลือกทำให้คุณหนักอกหนักใจกันเลยเดียวชาวโสดไหมน่าอิจฉานะเคเนี่ยเพราะว่าคุณจะเจอคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำให้คุณแบบเหมือนถูกจริตถูกใจมากๆทำให้คุณอยู่ในห้วงแห่งความรักว้าวนะคะ แล้วคุณก็จะลักษณะเจอลักษณะแบบ Nine of Wands เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะอยู่แบบไกลกัน เป็นไปได้ว่าคุณเนี่ยจะจะพบรักแบบในที่ทำงานในสายงานอาชีพออนไลน์ โลกออนไลน์ต่างๆ แอปพลิเคชันต่างๆ หรือเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะเดินทางไปเจอกันก็มี แต่ถ้าเป็นโลกออนไลน์เนี่ยก็อยากให้เช็คให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนจะตัดสินใจ ชอบจิตเอ่อตัดสินใจชอบอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดหวังไม่ไม่เดี๋ยวจะเจ็บปวดอีกอะเนาะฟ้าก็ไม่อยากจะให้เป็นในรูปแบบนั้นนะคะ ก็สรุปให้เลยชาวโสดเนี่ยคุณปังอีกแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ คุณจะมีอารมณ์ความรักเกิดขึ้นอย่างแน่แท้ แล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณจะต้องมีการเลือกเลยทีเดียวหนักอกหนักใจว่าจะเลือกใครดีโอ้โหน่าอิจฉานะคะเนี่ยก็ขอพลังงานดีให้ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะ ลักษณะสีผิวเนาะอย่าไป take it serious นะคะ เป็น guideline แต่ถ้าตรงโดนใจก็นะ ลักษณะผิวสองสีนะคะ บาง ลักษณะเมื่อสักครู่ผิวสองสีบางสูงนะคะ นี้ลักษณะแบบผิวสองสีบางแต่รูปร่างสันทัดนะคะ ลักษณะขาวอวบนะคะ ก็เนาะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ ก็ลองดูนะคะ ฟ้าดึงเพิ่มเติมลักษณะนิสัยเพิ่มเติมจาก Love Tarot นะคะ คุณได้ลักษณะแบบ Page of Swords แหมตรงกันเลยนะคะเนี่ยเด็กกว่าแน่แน่แท้เลยเข้ามานะคะ พูดตรงนะคะอันนี้อารมณ์ร้อนนิดๆนะคะ แต่ว่าจริงใจนะคะคุณก็ดูเอานะคะ ลักษณะ The Empress เป็นผู้ชายในอุดมคติเป็นผู้หญิงในอุดมคติก็ดูดีอีกเช่นกันนะคะ ลักษณะแบบ Knight of Pentacles นะคะ ก็จะมาแบบเรื่อยๆมาเรียงแต่จริงใจทำงานด้านการเงินการบัญชีหรือการเงินทุกรูปแบบนะดูภูมิฐานนิดหนึ่งคุณก็ดูนะคะ คุณชอบแบบไหน โอ้ชาวโสดมีคนดูดีมาเข้ามาหลายคนนะคะเนี่ยก็ขอให้ถูกอกถูกใจคุณนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันนะคะ เดือนสองเดือนนะคะ เป็นพลังงานความรักท่านมาดูกันเลยเนอะชาวราศีพิจิกเนาะในช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่คุณเป็นอย่างไรคะคุณได้ Six of Cups คุณได้ Five of Swords แน่แท้เลยค่ะพลังงานที่หนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าเเป็น คุณคบคุยอยู่กับ อายุต่างกันก็ได้ด้วยนะคะ ไม่คุณมากกว่าหรือเขามากกว่าหรือคุณน้อยกว่าอะไรเงี้ยกลับกันได้ vice versa นะคะ แล้วก็อาจเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเริ่มต้นกลับมาพูดคุยกับคนรักเก่าหรือเปล่าคะเนี่ยซึ่งแบบว่าคุณก็คิดว่าเนี่ยที่ผ่านมานะที่ถ้าเป็นคนรักเก่านะเป็นพลังงานคนรักเก่าที่กลับมา return นะแล้วคุณคบเริ่มต้นคบคุยกันใหม่ในช่วงเดือนสองเดือนนี้แล้วคุณก็คิดว่าจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะเอ่อในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่เนี่ยคุณก็จะมีพลังงานแบบเหมือนปรับสมดุลนะปรับความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเหมือนพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องทัศนคติ คุณก็จะปรับสมดุลแล้วคุณก็คิดว่าเออถ้าปรับกันได้เนี่ยก็จะค่อยพัฒนาสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแบบไม่ติดขัดปัญหานะคะนี่เป็นพลังงานที่แบบเหมือนรัก return นะคะแล้วก็เป็นเอ่อถ้าเป็นรักแบบว่าต่างวัยเนาะเป็น vice versa คุณมากกว่าหรือหรือที่ที่ฟ้ากล่าวมาว่ากลับกันได้ว่าคุณมากกว่าหรือหรือเขาน้อยกว่าหรืออะไรเงี้ยก็จะมีพลังงานที่เหมือนกับว่า คุณก็ เหมือนจะเริ่มต้นพูดคุยกันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเข้ามารับชมรับฟังพลังงานในรูปแบบนี้แล้ว ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนทุกพลังงานที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นนะคะก็อย่าให้ไพ่ดูเรา แต่ถ้าท่านใดที่ดีอยู่แล้วไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ขอให้ดีขึ้นไป ขอให้คบกันดีๆ แบบเรื่อยๆ โดยไม่ติดขัดปัญหา แต่ถ้าพลังงานท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมรับฟังแล้วเป็นในรูปแบบนี้เนอะเหมือนต้องปรับสมดุลด้านอารมณ์แบบบางทีไม่ค่อยเข้าใจกันเพราะด้วยอาจจะเป็นอายุต่างกันด้วยเนาะแบบ วัยอะเนาะระยะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้ปรับสมดุลทำความเข้าใจเนาะอย่าให้ไพ่ดูเรานะคะ ก็ถ้าคุณถูกจริตถูกใจกัน คุณก็ลองให้โอกาสแล้วก็ปรับทัศนคติกันนิดนึงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็จะได้เดิน เดินไปเดินทางกันไปเรื่อยๆ โดยแบบไม่ติดขัดปัญหาใดฟ้าก็จะขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ท่านที่เริ่มต้นคบกันเนาะยังไงก็ดูดูเอานะคะ ท่านที่คบกันเนาะหกเจ็ดเดือนจะปีนะคุณได้พลังงานนี้คุณชาวราศีพิจิกคุณได้ Queen of Pentacles ตัวตนคุณนะคะคุณเป็นคนที่เหมือนเอ่อจริงจังในความรักนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนที่แบบว่าเนาะแบบว่ารักใครก็รักจริงอยากจะแบบว่าเออให้เขารักเราเหมือนกันเนาะเป็นความรักที่แบบจับต้องได้อะไรเงี้ยแล้วคุณก็เลือกเขาหรือเธอคนนี้ที่คบคุยอยู่นะตอนนี้คุณก็คิดว่าเออใช่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยพวกคุณก็มีอารมณ์ที่แบบไม่เข้าใจกันนะงอนกันไปงอนกันมาเพราะแง่แม่งอนนะคุณได้ Five of Pentacles คุณดูสิคะในเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณจะมีอารมณ์แบบงอนเขานะไม่ไม่คุณก็เขาแต่ดูท่าทางน่าจะเป็นคุณมากกว่าที่คุณงอนเพราะพลังงานเขาได้ The Emperor นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าอายุต่างกันด้วยนะคะรักต่างวัยนะคะนี่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันในบางเรื่องเพราะบางครั้งเนี่ยคู่ของคุณอ่ะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะบางทีก็เงียบใส่คุณโดยบางทีก็สนใจคุณบางทีก็ไม่ค่อยสนใจคุณนะคะแต่คุณไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะพลังงานเขาเนี่ยต่อให้คุณน้อยใจหรือหรือไม่เข้าใจกันอ่ะเขาก็ยังมีความรักมั่นคงให้กับคุณนะคะชาวราศีพิจิกอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยถูกอกถูกใจบ้างแต่คุณก็นะเข้าใจเขาสักนิดนึงเพราะพลังงานเขาเนี่ยเป็น Tower นะตอนนี้พลังงานคู่ของคุณที่คุณคบคุยอยู่นะพลังงานเขาได้ Death ด้วย และเขาก็ได้ The Hermit เหมือนกับเขามีปัญหาอยู่อ่ะคุณเขาบางทีเขาก็เลยเงียบใส่คุณคุณก็เลยไม่ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงเงียบคุณก็คิดว่าเอ๊ะ เขายังรักเราอยู่ไหมบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยปรับอารมณ์ความคิดลบๆลงนะคะคิดบวกเข้าไว้คนเราคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหรอกนะคะก็จะจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมคำแต่งเหมือนเดิมแต่ถ้าความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเขาดีกับเราอยู่แล้วคุณก็ลองให้โอกาสให้อภัยให้ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะบางครั้งเขาเงียบใส่คุณเนี่ยนะคุณก็ลองดูว่าเออเขาอาจจะมีปัญหาของเขาอยู่เพราะพลังงานเขาเป็นเอ่อ The Emperor นะคะยังไงฟ้าก็อยากให้คุณปรับสมดุลสักนิดนึงนะชาวราศีพฤศจิกไงก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวนะคะชาวราศีพฤศจิกเนาะมาดูพลังงานกันนะคะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่เป็นในรูปแบบใดนะคะเนี่ยคุณได้ The Hangman <laughs> เป็นอะไรคะคุณมีอารมณ์อึมครึมนะคะเนี่ยเนี่ยคุณมีพลังงานแบบ เนี่ย Seven Seven of Seven of Wands นะคะเหมือนคุณมีความมีความคิดที่ว่า เหมือนคุณนะเอาใจใส่ คู่ของคุณครอบครัวของคุณนะ อยู่ฝ่ายเดียวนะคุณก็เลยมีอารมณ์แบบเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยสบายจิตสบายใจนะค่ำคืนก็บางทีก็เครียดเอาเอากลับไปคิดเอาเก็บไปคิดนอน ไม่ค่อยจะหลับกันเลยทีเดียวนะคะชาวราศีพิจิกเหมือนกับว่าคุณก็อยากจะให้เขาคู่ของคุณเนี่ยเขาเขาเธอคนนั้นเนี่ยเอาอกเอาใจคุณบ้างเนี่ยคุณได้พลังงานแบบ Nine of Pentacles Nine of Pentacles นะคะเหมือนกับมีรักก็เหมือนไม่มีเนี่ยคุณคิดเนี่ยจนห้อยหัวเลยว่าเอ๊ะฉันมีคู่รักฉันมีความรักทำไม เออเขาไม่เอาใจใส่ฉันบ้างเลยนะฉันเอาเอาใจใส่เขาอย่างเดียวเลยนะคุณไม่ต้องไปคิดมากนะคะคุณชาวราศีพิจิกคุณอย่าไปนอยอย่าไปคิดเองอย่าไปเครียดเองนะคะเพราะว่าคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยดูสิคะ ได้ Page of Cups เขาก็มีความรักมีความจริงใจให้กับคุณนะคะเดี๋ยวความรักจะกลับมาหวานซึ้งเหมือนเดิมนะเขาก็จะกลับมาเอาอกเอาใจคุณอย่างแน่แท้ในช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่คุณอย่าไปคิดมากวิตกกังวลนะคะเดี๋ยวไม่สวยไม่หล่อนะคะชาวราศีพิจิกคุณคุณน่ะตัวตนคุณน่ะคุณมีเสน่ห์ดีมากเลยนะคุณได้ The Strength ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ตามก็ยังจะมีคนเข้ามาอ้อยเข้ามาจีบเข้ามาวุ่นวายกับคุณนะเพราะคุณแบบดูมีเสน่ห์ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณน่ะนะพลังงานคุณน่ะคุณเอาคู่ของคุณอยู่คุณเอ่อเลิกคิดลบๆนะคะแล้วคุณก็ไม่ต้องคิดว่าเออฉันมีความรักก็เหมือนไม่มีไม่ได้นะคะเพราะยังไงเขาหรือเธอคนนั้นคู่ของคุณเนี่ยเขาก็รักคุณนะคะแล้วบางท่านบางเกณฑ์ตาบางพลังงานเนี่ยนอกจากความรักจะกลับมาหวานซึ้งชื่นมื่นเหมือนกว่ายิ่งกว่าเดิมแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวข่าวเรื่องบุตรนะคะถ้าคุณรอคอยเกี่ยวกับการตั้งครรภ์คุณก็จะได้ข่าวนั้นแล้วคุณท่านผู้ชายรอให้แฟนแบบนะตั้งครรภ์ก็มีมีโอกาสสูงมากส่วนท่านที่เป็นผู้หญิงที่เข้ามารับชมรับฟังอยากจะมีบุตรคุณก็มีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรด้วยเช่นกันนะคะยังไงก็พลังงานทุกพลังงานเลย นะขอชาวโสดสถานะไม่ใช่คุณมีคู่มีครอบครัวขอให้มีความรักที่สมหวังนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ต้องปรับสมดุลฟ้าก็อยากจะให้ปรับสมดุลสักนิดนึงคิดบวกเข้าไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะยังไงก็ฝากรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ